เศรษฐกิจไทยนะครับในที่สุดแล้วก็ยังคงมีสัญญาณไม่สู้ดีนะและก็ยังคงมีการปรับลด จี ดี พี ของประเทศไทยจนกระทั่งลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เอามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจไทยนะครับในที่สุดแล้วก็ยังคงมีสัญญาณไม่สู้ดีนะและก็ยังคงมีการปรับลด จี ดี พี ของประเทศไทยจนกระทั่งลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รองกรรมการผู้จัดการของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับคุณธัญลักษณ์วัชรชัยสุรพลนะครับได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะตัวเลขที่มักจะเปิดเป็นประเด็นแรกสำหรับทุกสำนักวิจัยทางเศรษฐกิจก็คืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เรียกว่า จี ดี พี ล่าสุดปรากฏว่าทางกสิกรไทยนะครับได้มีการปรับลด จี ดี พี ประเทศไทยเป็นครั้งที่สามติดต่อกัน น่าจะเป็นปีหนึ่งที่มีการปรับลด จี ดี พี ถี่ ติดกันและเป็นขาลงต่อเนื่อง นะสำหรับค่ายกสิกรไทยนั้นการปรับลดครั้งที่สามที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ทำให้ จี ดี พี ประเทศไทยนั้นคาดการณ์ว่าจะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ สองหลักเลยครับนะฮะก่อนหน้านี้ครั้งที่สองของกสิกรไทยคาดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าพอเทียบครั้งที่สามที่ลบเป็นสิบมีอะไรที่ทำให้การติดลบเพิ่มขึ้นถึงลบ สี่เปอร์เซ็นต์ น่าสนใจทีเดียวนะครับถามว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะการที่ตัดสินใจปรับลดครั้งที่สามลงถึงเป็นลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าจะดูกันจริงๆปัจจัยหลักก็ยังคงเป็นสองเครื่องยนต์ยักษ์ประเทศไทยที่ไม่เดินเครื่องไปไหนเลย หนึ่งส่งออก สองท่องเที่ยว เรากลับเข้ามาดูท่องเที่ยวก่อนก็ได้เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เราเหลือสี่เดือนสุดท้ายนั่นก็หมายถึง high season กันแล้วตามภาวะปกติที่ไม่ได้เกิดเรื่องโควิดนะฮะ การเข้าสู่ช่วง high season เป็นที่ทราบกันดีครับว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักชั้นคุณภาพซึ่งมักจะเดินทางช่วง high season ปลายปีก็คือจากยุโรป ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งมักจะเดินทางเข้ามาในช่วงของ Golden Week หรือว่าสัปดาห์ทองซึ่งมักจะเกิดขึ้นจากการหยุดช่วงระยะยาวตีซะว่าประมาณช่วงตุลาคมเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางท่องเที่ยวจากกลุ่มของประเทศอาเซียนซึ่งเป็นสัดส่วนตลาดใหญ่อันดับสองรองจากประเทศจีน ก็คือเนี่ย อินโดฟิลิปปินส์เมียนมาสปปลาวเวียดนาม ทั้งนี้หมดเลยมาเลเซียสิงคโปร์ด้วยนะครับทีนี้ถ้าดูตรงนี้แสดงว่า สองเครื่องจักรนี้ไม่ฟื้น และไม่ฟื้นอย่างเช่นที่บอกว่าทำไมต้องเพิ่มการจำนวนการติดลบอีกลบสี่กลายเป็นการคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะอยู่ที่ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อไม่ฟื้นแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยถามว่าจะไปฟื้นปีไหน ค่ายกสิกรไทยบอกว่าถ้าจะฟื้นจริงๆเนี่ยจะทยอยฟื้นคือจะไม่เป็นการแบบปรุดกลับมาอย่างเดียวเลยนะฮะจะทยอยฟื้นตั้งแต่ในช่วงปลายปีนี้และต้นปีหกสี่ในลักษณะการฟื้นตัวแบบไหนทราบไหมฮะ U shape ลากลงมาแล้วไปท้องนั่นแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ อันนี้ค่ายกสิกรบอก U shape นะฮะและเขาติ้งต่างบนเหตุโดยโดยเงื่อนไขว่าถ้าไม่มีการระบาดรอบที่สองของโควิด อันนี้เป็นเป็นหัวใจเลยเป็นเงื่อนไขของทุกสำนักที่จะขีดทิ้งเอาไว้ว่าถ้าเขามองลบสิบก็บนเงื่อนไขที่ว่าไม่มีการระบาดของโควิดรอบสองที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะอยู่ไอ้ตรงรอยต่อระหว่างเดือนกันยายนกับตุลาคมทำไมเป็นเดือนตรงนี้อย่าลืมนะครับว่ามาตรการการช่วยเหลือของภาครัฐทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นจะมีอายุในการหมดความช่วยเหลือเนี่ยสิ้นสุดรอยต่อตรงนี้ช่วงกันยากับตุลาคมไม่ว่าจะเป็นมาตรการชะลอการจ่ายภาษีทั้งบุคคลแล้วก็นิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าการให้เงินดอกเบี้ยอะไรต่างๆก็จะอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับทั้งหมดรอยต่อมันจะเกิดขึ้นตรงนี้อย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็บอกว่าไอ้ช่วงรอยต่อที่มาตรการช่วยเหลือจะจบในกันยาตุลาเนี่ยนะฮะกลุ่มที่น่าเป็นห่วงธุรกิจเนี่ยก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นั่นเอง ซึ่ง เอส เอ็ม อี จะมีทั้งหมดถึงสามล้านราย ทำไมกลุ่มนี้จึงถูกน่าเป็นห่วงมากที่สุดอย่าลืมนะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ย การเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ยากหนักหนาสาหัสเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาหลายสิบปี การใช้ระบบการเงินหมุนเวียนเงินสายป่านต่างๆก็มีทั้งกู้หนี้ยืมสินยืมญาติบ้างนอกระบบก็มียิ่งเข้าสู่สถานะการเข้าไม่ถึงของแหล่งเงินกู้และเจอสภาวะของการ short and shock ของสายป่านทำให้หันเข้าไปที่ทางด้านของเงินกู้นอกระบบมากยิ่งขึ้น นะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเงินทุนสะสมซึ่งกลายไปเป็นหนี้สะสมเนื่องจากว่ารายได้ถูก choch and short เป็นศูนย์กระทันหันแต่ยังคงมีต้นทุนจากเรื่องของค่าเช่าค่าจ้าง พนักงานต่างซึ่งมีการปรับลดมาบางส่วนแล้วจนถึงนาทีนี้ เชื่อไหมครับว่าบางธุรกิจที่ตัดสินใจให้พนักงานนั้นพักงานโดยไม่จ่ายเงินเดือนเมื่อจบมาตรการตรงนี้ปั๊บ เกินกว่าครึ่งจะต้องตัดสินใจ ปลดพนักงานออกทันที เพราะโดยสถานการณ์ของการช่วยมาถึงระยะหนึ่งในขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่ฟื้นเลยก็คือรอบของธุรกิจของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ควรจะขึ้นมารองรับกับจังหวะของมาตรการที่จบเข้ารอยต่อ รอบการฟื้นตัวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นยังไม่เห็นชัดเจนเลยครับ ดังนั้นทำให้สามล้านรายของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยนั้นกลายเป็นธุรกิจที่น่าน่ากังวลและน่าห่วงมากที่สุด เห็นไหมฮะก็บอกมีการจ้างงานผูกพันมีผลต่อรายได้และสภาพคล่องของ เอส เอ็ม อี แน่นอนไอ้ซึ่งที่ผ่านมารัฐก็มีมาตรการดูแลสภาพคล่องไปแล้วถึงสามล้านหกแสน สามจุดหกแสนล้านบาท ทีนี้เขาคาดการณ์ว่าจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมในระยะ หกถึงแปด เดือนข้างหน้า นะฮะเพื่อที่จะทำให้สภาพคล่องเนี่ย ต่ออายุให้กับกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่อไปได้ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทย K-Asset วสินทร์วณิชวรนันท์นะครับบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะจะมีความเสี่ยงอยู่ห้าอย่างด้วยกันท่านผู้ชมฟังไว้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีเหมือนกันนะฮะหนึ่ง การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะนี่เป็นปัจจัยที่หนึ่งนะครับทั้งในแง่อัตราการแพร่ระบาดและวัคซีนเจอเมื่อไหร่อ่าเนี่ยปัจจัยที่หนึ่งทั่วโลกมองอย่างนี้แหละครับขณะที่อัตราการเร่งระบาดเป็นยังไง หาวัคซีนเจอได้เร็วแล้วหรือยังจะเป็นปัจจัยแรก ปัจจัยที่สองคือการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เหมือนกันครับ การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาขณะนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองเดือนเต็มๆแล้วนะฮะสามพฤศจิกายนเป็นวันที่คนอเมริกันต้องออกไปใช้สิทธิ์แล้วก็คณะ Electoral Vote ซึ่งเป็นเสียงสำคัญเนี่ยก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการเลือกประธานาธิบดีคนต่อไป ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าทรัมป์ไปต่อหรือจะเป็นไบเดนนอนมา ซึ่งถ้าเป็นไบเดนนอนมาก็อีกซีกหนึ่งคือเดโมแครตขึ้นมาคราวนี้นโยบายสำคัญต่างๆเกี่ยวกับทางด้านของเศรษฐกิจโลกนะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศระหว่างจีนกับอเมริกาจะเป็นอย่างไร หรือถ้าทรัมป์นอนมาเหมือนเดิมท่านผู้ชมมองภาพมองภาพไม่ได้ไม่ยากว่าอเมริกา great again และจะ again and again แน่ๆในอีกสี่ปีข้างหน้าเพราะความเสี่ยงและความไม่แน่นอนตรงนี้ทั่วโลกก็มองดูอยู่นะครับปัจจัยที่สามก็คือความขัดแย้งทางด้านการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐกับจีนซึ่งยังไม่จบนะฮะยังมีเป็นมหากาพย์ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกีดกันทางการค้าโดยตรงจากการใช้เรื่องของมาตรการภาษี ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการกีดค้าทางการตรงกับเอกชนที่อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยีเช่น แน่นอนครับแบรนด์สมาร์ทโฟนขนาดใหญ่ๆซึ่งว่าด้วยเรื่องของ การไม่รักษาข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สงครามทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศของทั้งสองประเทศซึ่งมีการตอบโต้กันผ่านทางฮ่องกงหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่มันจะเป็นปัจจัยตัวต่อไปนะครับและปัจจัยที่สี่ก็คือบรรยากาศเศรษฐกิจจากความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ตกต่ำถดถอยลงต่อเนื่องซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับ ผลิตสินค้าให้บริการออกมาก็ไม่มีคนซื้อมารับบริการเพราะฉะนั้นแล้วเอกชนจะต้องไปเพิ่มการลงทุนทำไมก็มีแต่จะตัดลบชะลอการลงทุนยืดยาวกันออกไปต่อและปัจจัยสุดท้ายที่มองก็คือคุณภาพสินทรัพย์ที่ด้อยลงอ่ะอันนี้เป็นในแนวของการลงทุนกันแหละครับเพราะเนื่องจากว่า เมื่อธุรกิจเดินไม่ได้สินทรัพย์บางอย่างไม่สามารถการผลิตปิดตายมาอย่างนานสินทรัพย์พวกนั้นก็จะมีมูลค่าของความเสี่ยงและทำให้มูลค่านั้นลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นที่ค่ายกสิกรก็เลยมองเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหั่น จี ดี พี ลงไปเป็นครั้งที่สามติดต่อกันและแตะสองหลักเป็นที่เรียบร้อยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่เปิดห้าปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปกับสถานการณ์ตรงนี้นะครับ